สวัสดีค่ะน้องๆ ในคลิปนี้นะคะ พี่สร้อยจะพาน้องๆ เนี่ยมาตะลุยข้อสอบ SAT Verbal กันค่ะ โดย part ที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็คือจะเป็น part Standard English Conventions นั่นเองนะคะ ซึ่งพี่สร้อยถือว่าเป็น part ที่น้องๆ หลายๆ คนเนี่ยสามารถที่จะเก็บเต็มได้เลย บางคนแบบอุ๊ยเก็บเต็มเลยเหรอคะพี่สร้อยใจเย็นๆก่อนนะคะ คือจริงๆ แล้วเนี่ย part เนี้ยมันก็คือ grammar นั่นเองใช่ไหมซึ่งแบบพูดถึง grammar เนี่ยบางคนแบบปิดคลิปหนีแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะน้องๆ เราต้องมาเรียนเทคนิคเรามาเรียนสูตรกันก่อนนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยในส่วนของ grammar ใช่ไหมเราสามารถแบบมองปุ๊บตอบปั๊บได้เลยนะ มันจะไม่เหมือนกับแบบพวก reading ที่เราต้องใช้เวลามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ grammar เนี่ยมันจึงเป็น part ที่น้องๆ หลายๆ คนเนี่ยสามารถที่จะเก็บเต็มได้ไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของแบบ EP แรกของแบบซีรีส์นี้ อุ้ยพอพูดถึงซีรีส์แล้วแสดงว่าอะไรคะ แสดงว่ามีหลายตอนนะคะน้องๆค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe channel พี่สร้อยนะคะ น้องๆค่ะ ต้องกดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดมี EP ถัดไปออกมานะคะ จะเป็นสูตรหรือว่าเป็นเทคนิคการทำข้อสอบใด ๆ ก็ตามแต่เนี่ยน้องๆจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ แล้วก็จะได้เอาไปใช้ในการอัพคะแนน SAT ได้นั่นเองนะคะสำหรับใน EP นี้เนี่ยพี่สร้อยจะเริ่มจากเรื่องของตัว subject and verb agreement ก่อนกันแล้วกัน เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ท็อปฮิตติดดาวนะคะ แล้วก็ชอบออกข้อสอบมากๆ แล้วพี่สร้อยบอกเลยว่าจริงๆ แล้วเนี่ย part เนี้ยมันไม่ยากถ้ารู้เทคนิคนะคะ เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะอ่ะเห็นไหมเนี่ยพี่สร้อยแบบเก็บเต็มเก็บเต็มแบบหลอดพลังนะน้องๆค่ะ อันนี้คือเราตั้งเป้าหมายไปด้วยกันนะ ว่าเราจะตั้งใจเรียนคลิปนี้นะคะ แล้วเราจะได้เก็บเต็มหลอดพลัง Standard English Convention ใช้ได้นั่นเองค่ะอ่ะทีนี้ไปดูกันเลยดีกว่านะคะสำหรับข้อแรกของเรานะอันนี้มีตัวอย่างโจทย์แนวข้อสอบมาให้นะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถ pause วิดีโอตรงนี้ไว้ก่อนได้นะ แล้วก็ลองฝึกทำเองก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยพร้อมกันกับพี่สร้อยนะคะ โอเค วิธีการทำข้อสอบประเภทตัว subject and verb agreement เนี่ยก็คือว่าให้น้องๆเนี่ยดูที่ตัว choice ก่อนเลยนะคะ พอเราดูที่ choice เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เฮ้ย มันวัดแบบ verb อะคือมันเป็น verb ทางนั้นเห็นปะ provides provide has provided หรือว่า is providing เนี่ยมันคือ verb คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเขาวัดเรื่องตัว verb อย่างเงี้ย ให้น้องๆคิดเลยว่า อ่ะ โอเค อาจจะออกเรื่องแบบพวก subject and verb agreement หรือออกแบบพวก tense ต่างๆ ที่เราต้องเช็คเรื่องของการใช้ verb ใช่ปะ ก่อนอื่นน่ะ เราต้องดูก่อนว่าตัว subject ของประโยคนี้เป็นอะไร แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยพี่สร้อยมีสูตรที่มันเร็วกว่านั้นนะคะ อันนี้เนี่ยคือสูตรตัด choice ละกัน ในกรณีที่ว่าดูยกตัวอย่างนะ ข้อนี้พี่สร้อยยังไม่ได้อ่านตัวโจทย์ตรงนี้เลยนะ แต่พี่สร้อยดูที่ choice เนี่ยน้องจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันมีทั้งแบบ singular แล้วก็ plural แบบปนๆกันอยู่ใช่ปะอย่างข้อ A เนี่ยอันเนี้ยมันคือ singular verb นะคะ singular verb บางคนบอกอ้าปากค้างอะไร singular verb คืออะไร singular verb เอาง่ายๆ มันคือ verb ที่มันใช้กับตัว subject ที่เป็น singular ได้ ยกตัวอย่างเช่น she อย่างเงี้ยใช้กับ is ใช่ปะ she Runs อย่างเงี้ย runs เติม s อ่ะ อันนี้คือ singular verb แต่ถ้าเกิด plural verb ก็เช่นแบบ they are อย่างเงี้ย are อย่างเงี้ยได้นะคะ หรือ have haveอย่างเงี้ย หรือว่า they go go ธรรมดาแบบไม่ต้องเติม s es อ่ะ อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่า plural verb ใช่ปะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย provide เติม s เป็น singular verb นะคะ ส่วน provide ธรรมดาอันนี้คือ plural verb ต่อมา has provided ก็คือ singular verb นะคะ แล้วก็ is providing เป็น singular verb เพราะฉะนั้นหนูจะเห็นได้ว่า เฮ้ย อันหนึ่งที่มันแตกต่าง แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเนี่ย มันคือข้อ B boy ดังนั้นอ่ะอาจจะตอบข้อนี้ อันนี้ทดไว้ในใจก่อนใช่ปะคือแบบเราตัด choice เร็วๆนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบมีสติแล้วเราแบบพอจะมีเวลาในการอ่านโจทย์เนี่ย มันควรจะต้องเช็คด้วยว่าโจทย์มันบอกว่าอะไรเผื่อแบบเขาเอามาหลอกอะไรประมาณนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยหลังจากที่เราตัด choice อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราลองมาชำเลืองตัวโจทย์นิดนึงนะคะว่าตัว subject ของโจทย์เนี่ยมันคืออะไร บางคนแบบอุ้ยตายแล้วเห็นโจทย์แล้วตาลาย ไม่รู้ว่า subject คืออะไร พี่สร้อยให้สูตรให้น้องๆนะคะว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถตัดตัวส่วนขยายไปได้ เพราะว่าตัวส่วนขยายเนี่ยมันจะทำให้เราไขว้เขวว่าเฮ้ย subject มันคืออะไรอะน้องๆอ่ะบางคนอาจจะหา subject ไม่เจอใช่ปะเพราะฉะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดตัดส่วนขยายก่อนเลยนะคะ รู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นส่วนขยายใช่ปะอ่ะเทคนิคคือว่าน้องดูตรงนี้ก่อนเนี่ย พวกเนี้ยเขาเรียกว่า punctuation ก็คือเครื่องหมายวรรคตอนใช่ไหมคะ มันคือตัวเครื่องหมายคอมมาซึ่งมันจะทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย ตั้งแต่ตรงเนี้ยคอมมาตรงเนี้ยเปิดปิดตรงเนี้ยมันคือ modifier หรือว่าส่วนขยายนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอส่วนขยายเนี่ยให้น้องๆแบบตัดตัดตัดมันเอาไปก่อนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะงงว่าเอ้ย subject คืออะไร เพราะมันจะมีอีส่วนขยายตรงเนี้ยมาแทรกกลางอยู่ใช่ปะเพราะฉะนั้นตัดส่วนขยายตรงนี้ไปนะคะ ต่อมาเราจะมาดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย subject ของเรามันคืออะไร เราก็ต้องตัดส่วนขยายซ้อนขยายตรงนี้ไปอีก น้องจะเจอ from ซึ่ง from ตรงนี้เนี่ยมันคือ preposition นั่นเอง แก๊งแบบ in on at under for from of ทั้งหลายเนี่ยมันคือ prepo ใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอ prepo ปุ๊บอ่ะส่วนขยายอยู่ตรงนี้จ้ะ ขยายซ้อนขยายเข้าไปอีก ดังนั้นตรงนี้ถามว่าต้องอ่านไหม ไม่อ่ะตัดไปเลย เราจะเจอว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยน้อง subject ของเราเนี่ยมันคือ research findings ซึ่ง finding ตรงนี้เนี่ยมันเป็น plural noun นั่นเองเพราะฉะนั้น plural noun นะคะน้องขาเนี่ยเห็นไหม s มันแยง finding ออกมาขนาดนี้เนี่ยนะคะมันทะลุสกรีนน้องมาแล้วเนี่ยตอนนี้ดังนั้นเนี่ยมันคือ plural noun plural noun ก็ต้องคู่กับ plural verb ก็เลยตอบเป็นข้อ b boy นั่นเองโอเคพอ get ไหมคือข้อแรกเนี่ยพี่สร้อยอ่ะจะสอนแบบช้าๆก่อน แต่ว่าข้อถัดไปอ่ะน้องต้องแบบพยายามมองให้มันไวขึ้น แล้วก็ตัด choice ให้ไวขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อถัดไปกันดีกว่านะคะน้องๆค่ะเดี๋ยวพี่จะขอจดสูตรให้น้องนิดนึงดีกว่าก่อนที่จะไปข้อถัดไปนะดังนั้นเนี่ยสูตรในข้อนี้น้องก็จะเห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดน้องเจอแบบพวกแก๊ง prepositional phrase ใช่ปะหรือว่าแก๊งแบบพวก punctuation พวกเครื่องหมายวรรคตอนทั้งหลายเช่นอ่ะน้องเจอคอมมาอย่างเงี้ยน้องเจอเครื่องหมาย dash เปิดหน้าปิดหลังเนี่ยอ่ะรู้เลยว่าตรงนี้คือส่วนขยาย อีกตัวหนึ่งเนี่ยพวก who whom which that เนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า relative clause พวกเนี้ยแก๊ง prepositional phrase แก๊ง punctuation แล้วก็ relative clause ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า modifier modifier แปลว่าส่วนขยาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องเจอส่วนขยายตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้องสามารถตัดมันไปได้เลยค่ะหนู แล้วหนูจะเจอว่า subject อะมันอยู่ตรงนี้ คือมันไม่ยากเลย โอเค get ปะอ่ะนี่คือข้อแรกก่อนนะแบบช้าๆก่อน ข้อต่อไปให้น้องๆพยายามใช้เทคนิคตรงนี้ แล้วก็ตีโจทย์ตัด choice ให้ไวขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่ะไปดูกันเนาะข้อที่ 2 ค่ะ pause ไว้ก่อนได้นะ แล้วลองทำเองก่อนได้นะคะ สำหรับข้อนี้เนี่ยวิธีการก็ไม่ยากค่ะน้องๆค่ะ จริงๆดูจาก choice ก่อนเลย พี่จะเห็นว่าอุ้ยอันนี้ plural อะใช่ไหมอันนี้ plural อันนี้ singular noun นะเอ้ยขอโทษ singular verb นะคะ ต่อมาอันนี้ plural อันนี้ก็ plural ดังนั้นอะถ้าเกิดตีต่างอาจจะตอบเป็นข้อ b boy ได้เลยใช่ปะเพื่อความแม่นยำในการทำข้อสอบนะเราก็มาดูก่อนเฮ้ยอันนี้มันคือส่วนขยายนี่เห็นไหม comma คือ punctuation ใช่ปะถามว่าต้องอ่านไหม ไม่ต้องอ่านก็ตัดตรงนี้ไปเลยปึ๊บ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 บางคนแบบมีส่วนขยายอีกนะคะพี่สร้อยค่ะ มันมีส่วนขยายคือตรงนี้ค่ะ น้องหลาย ๆ คนเห็นตรงนี้แล้ว of ใช่ปะ in on at under for from of with between ต่าง ๆ เนี่ยเป็น preposition ดังนั้นตัดปึ๊บปึ๊บไปไม่ต้องไปสนใจค่ะ เราจะเห็นได้ว่าน้อง subject ของเราเนี่ยคือ influence ใช่ปะ the influence ตรงนี้เป็น singular noun ค่ะ เป็น subject เนอะดังนั้นเราก็เลยตอบเป็นข้อ b boy ได้เลย เห็นปะ ไม่ยากนะ เนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วใช้เวลาพี่สร้อยว่าแบบไม่เกิน 10 วินาทีอะมองปุ๊บตอบปั๊บได้เลยเนาะง่ายปะง่ายแล้วไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้เทคนิคใช่ไหมต่อมามาดูข้อที่ 3 กันดีกว่านะคะ ข้อนี้เนี่ยดูจาก choice เหมือนเดิมเนาะเราจะเจอ has taken เป็นตัว singular ใช่ปะ singular verb เนาะ is taking ก็เป็น singular ค่ะ have taken เป็น plural เนาะส่วน was taking ตรงนี้เป็น singular เพราะฉะนั้นถ้าให้เดาแบบเร็วๆ จะตอบเป็นข้อ 4 cat แต่ว่ามาเช็คกันนิดนึงก่อนนะคะ น้องบางคนแบบพี่สร้อยค่ะ นี่ไงคะ หนูเห็นแบบ a an an increasing number a an ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นแบบ singular แน่ ๆ เลย เช่นแบบ a cat a bird a dog อย่างนี้เป็น singular ใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ อันเนี้ยน้องๆค่ะ มันเป็นข้อยกเว้นนะลูก ถ้าเกิดใครไม่รู้นะคะ หนูอย่าลืมแบบโน้ตไปด้วยนะ ถ้าเกิดตราบใดก็ตามแต่ที่เราเจอ the number a number of ก่อน a number of ตรงนี้เนี่ย มันจะบวกกับ plural noun และบวกกับ plural verb เสมอ A number of บวกกับ plural noun และบวกกับ plural verb นะคะ ตรงนี้เนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นข้อนี้เลยเนี่ยคำว่า a number of ตรงนี้นะหรือน้องๆจะแบบมีตัวขยาย number ตรงนี้ก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่น a large number of, a great number of หรือว่า an increasing number of อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันคือในส่วนของที่ว่ามันแปลว่าอ่ะแปลง่ายๆแล้วกัน มันแปลประมาณแบบหลายๆ มากๆ คล้ายๆกับคำว่า many นั่นแหละ มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีจำนวนมาก many ก็ถือว่าเราจะใช้กับแบบพวก plural verb นั่นเองนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าน้องเจอตัวนี้ค่ะ the number of ถ้า the number of เนี่ย มันจะตามด้วย plural noun ก็จริง แต่ตรงนี้เนี่ย หนูต้องใช้เป็น singular verb นะคะ ถ้าเกิดตรงนี้เป็น the นะ เพราะ the เนี่ย มันหมายถึงว่าเป็นจำนวนแบบก้อนๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น the number of Thai students has increased since last year เนี่ยนะคะ ก็คือว่า เฮ้ยจำนวนของเด็กนักเรียนไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะเห็นได้ว่านึกถึงว่าจำนวนของเด็กนักเรียนไทยเป็นแบบก้อนก้อนหนึ่งละกันจำนวนก้อนก้อนหนึ่งทุกหมู่เหล่าเนี่ยเป็นก้อนเดียวกัน นึกถึงว่าเป็นแบบในเมื่อมันเป็นก้อนเดียวเนี่ยก็ต้องใช้กับแบบพวก singular verb นั่นเองนะคะ แต่ตราบใดก็ตามแต่ที่เราเจอ a ตรงนี้ a เนี่ยนึกถึง a number of เหมือนกับ many มากมายหลากหลาย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเลยต้องใช้เป็น plural verb นะคะเราจะเห็นได้ว่าเนี่ย an increasing number of startup ใช่ปะจริงๆเนี่ยเราเจอ of อยู่ตรงเนี้ยนะคะ มันเหมือนแบบไอเนี้ยมันก็คือจำนวนของตัว startup ที่แบบมี many มีมากมาย มีหลากหลาย ดังนั้นในเมื่อมันเป็น plural เราก็เลยตอบเป็นข้อ C cat ได้เลยนะ have taken นั่นเองค่ะ ต่อมานะมาดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะไม่ยาก pause ไว้ก่อนได้นะ แล้วลองฝึกทำเองก่อนได้ค่ะ อ่ะข้อนี้นะคะก็คือว่าเรามาดูที่ choice อะถ้าเกิดมองไวๆนะ พี่จะตอบข้อ C cat นะแต่หนูจะเห็นว่าเฮ้ยมันมี B ด้วย B อันนี้คือแบบเป็น verb ที่มันไม่ใช่ verb แท้ใช่ปะอ่ะทีเนี้ยเรามาดูก่อนว่าตัวโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยมันต้องการอะไรนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันมีตัวคอมมาอยู่ตรงนี้ใช่ปะคอมมาปุ๊บปุ๊บแสดงว่าอะไรเอ่ย ใส่วงเล็บเข้าไปได้เลย มันคือ modifier modifier ก็คือส่วนขยายใช่ไหมคะ ที่พี่จะบอกว่าแก๊งแบบพวก punctuation ทั้งหลายเนี่ย มันคือส่วนขยาย ดังนั้นเราก็เลยสามารถตัดตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เราก็จะเจอ each of the solutions อุ๊ยเจอตรงนี้ด้วยนะคะอาแถมให้ละกัน ตรงนี้ค่ะ Proposed by the committee ตรงนี้มันคือ participle ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่า participle คืออะไร เอาง่ายๆ มันคือส่วนขยายก่อนนะคะ เหมือนแบบมีการถูกเสนอแบบโดย committee ตรงนี้ใช่ปะเดี๋ยวซีรีส์ถัดไปพี่สร้อยจะมีสอนเรื่อง participle นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะน้องค่ะ น้อง pause น้องแบบว่ากด subscribe ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะบัด now เลยนะคะน้องค่ะ น้องจะได้ไม่พลาดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยพี่สร้อยจะมีสูตรแล้วก็เทคนิคในการทำข้อสอบเรื่อง participle ให้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้ต่อมานะเราก็เจอ participle ตรงนี้เนี่ยเราตัดไปก่อนปุ๊บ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 แสดงว่าตัว subject จริงๆของเราเนี่ยมันคือ each of the solutions ใช่ปะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนบอกอุ้ย solutions เติม s อย่างนี้เป็น plural หรือเปล่านะคะ แต่ว่าจากสูตรน้องๆจำไว้เลยนะคะ สูตรอีกแล้ว each of หรือว่าแบบแก๊ง every ทั้งหลายเนี่ย each หรือ every ตรงเนี้ยมันจะต้องใช้กับตัว singular verb นั่นเอง each หรือ every นะคะ แปลว่าแต่ละ หรือ every เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะแปลว่าแบบทุกๆ คนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ตามสูตรตามกฎของตัวเรื่องของ subject and verb agreement เนี่ย เจอ each เจอ every ปุ๊บ ใช้กับแบบพวก singular verb นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ each มันแปลว่าแต่ละอยู่แล้วแหละ ดังนั้นเนี่ย แต่ละ solution เนี่ยมีแบบแต่ละอันใช่ปะมีอันหนึ่งก็คือหมายถึงว่าเป็น singular verb นั่นเองนะคะ ก็ตอบเปิดเลยเป็นข้อ C cat ไม่ยากเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการทำเรื่อง subject and verb agreement นะหลักๆเลยคือน้องหาตัว subject ให้เจอก่อนแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่า verb มันจะต้องเป็นแบบไหนเป็น singular หรือเปล่า หรือว่าเป็น plural หรือเปล่านั่นเอง get ปะนะอ่ะต่อมาค่ะมาดูข้อที่ 5 กันอ่ะ pause ไว้ก่อน แล้วลองทำเองข้อนี้นะคะ โอเค มาลองดูกันนะคะ ข้อนี้เนี่ยแบบบางคนตาแหละ subject อยู่ไหนตาลายแล้วนะจุดนี้นะคะ พี่สร้อยบอกให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเอาเราตัดดูจากตัว choice ก่อนก็ได้ใช่ปะนะคะอันนี้เป็น singular verb อันนี้เป็น plural ใช่ไหมคะ แล้วอันเนี้ยเป็นแบบ ถ้าเกิด ing เดี่ยวๆอ่ะ มันไม่ใช่ verb แท้นะ เออ อันเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นแบบ verb ing อ่ะนะคะ ก็ไม่สามารถใช้เดี่ยวๆได้ เช่นแบบ I going อย่างนั้นนะไม่ได้นะคะอันนี้ไม่ใช่ verb แท้ ต่อมา has invited อ่ะตรงนี้คือเป็น singular ละกันอ่ะทีนี้วิธีการในการดูเลยก็คือว่าหน้าช่องว่างเนี่ยน้องจะเห็นได้ว่ามันมี that อยู่ตรงนี้ใช่ปะซึ่ง that เนี่ยมันทำหน้าที่เป็น relative clause ก็คือส่วนขยาย มันขยายอะไรล่ะจ๊ะ น้องๆไม่ต้องไปหาประธานให้มันไกลค่ะลูก ถ้ามันเจอ that ตรงนี้ในโจทย์ปุ๊บนะคะ แสดงว่าตัว verb ตรงนี้เนี่ยมันกำลังเป็น verb ที่ใช้กับตัว Subject ที่มันขยายอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวแกะไม่ใช่ subject ตัว noun เออ มันขยาย noun ที่อยู่ตรงเนี้ยใช่ปะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย noun ที่อยู่ตรงเนี้ย installation โอ้โห s มันแทงออกมาจากตัวสกรีนน้องเลยเห็นไหมนะ s นี่คือแบบเด่นเด่นเด้งออกมาเลย แสดงว่าอะไร มันจะต้องเป็น plural นะคะ เขาบอกว่า installations that invite visitor สิ่งที่ invite visitor คือ installation ซึ่งทำหน้าที่เป็น plural นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เลยตอบเป็นข้อ B boy นั่นเอง เห็นปะไม่ยากนะ ข้อนี้นะคะจำไว้เลยว่าถ้าเกิดหนูเจอประเภทแบบเนี้ย relative clause อะ relative clause เช่น who whom which that อย่างเงี้ยอ่ะ who whom which that whose อย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยคือ relative clause เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอแกงเนี้ยแล้วมันมีจึ๊ดๆๆอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่ามันกำลังขยายไอ้ตัวเนี้ยตัวข้างหน้านี้อยู่นะคะ หนูก็ต้องใช้ตัว verb เนี่ยตาม noun ที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง get ปะนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของตัว subject and verb agreement นะคะ ต่อมามาดูข้อที่ 6 กันบางคนแบบเห็นโจทย์อันนี้ปิดปิดแล้วค่ะพี่เซอร์ค่ะ คือโจทย์ยาวเกินไปหนูข้ามไปทำ reading อันหนักกว่า ไม่ใช่ คืออันเนี้ยถึงจะโจทย์ยาวนะคะน้องๆแต่น้องต้องแบบใจสู้ ใจสู้หรือเปล่านะคะน้องๆน้องต้องแบบโฟกัสดีๆค่ะว่าถึงแม้ว่าโจทย์จะยาว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้เทคนิคนะคะเราทำด้วยสติเนี่ย เราก็จะสามารถทำได้โดยที่มันไม่ยากเลยเนาะอ่ะทีเนี้ยวิธีการก็คือว่าน้องไม่ต้องไปดูไกลไอ้ประโยคบนๆเนี่ยคือแบบไม่ต้องไปสนใจเลย หนูดูแค่ประโยคเนี่ยที่มันอยู่ในไอ้ที่มันขีดเส้นใต้ตรงเนี้ยนะคะที่มันต้องการเนี่ยในช่องว่างตรงเนี้ยหนูดูแค่ประโยคตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโฟกัสแค่ตรงนี้ปึ๊บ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  เท่านั้นเอง ใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยดูจาก choice ก่อนได้เลย ใช้วิธีการตัด choice ก่อนเนาะอันนี้ plural อันนี้ก็ plural อันนี้เป็น singular อันนี้เป็น plural เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะตีต่างลองแบบว่าตอบแบบเร็วๆก่อน สมมติหนูมีเวลาทำข้อสอบอีก 2 วินาทีสุดท้ายอะ่ะ คือบางทีเราอาจจะอ่านตรงนี้แบบไม่ทันใช่ปะก็คือตัด choice แบบนี้ก็คือตอบ4ไปก่อนได้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อความชัวร์นะ พี่อยากให้น้องแบบมีเวลาในการสำรวจตัว subject สักนิดนึงก่อนนะคะ subject ของประโยคนี้เนี่ยมันคือ one of the most ตรงนี้ promising aspects of this trend อะเราเจอ of ตรงนี้เป็น preposition นะจริงๆ มันคือส่วนขยายนั่นแหละนะคะเนี่ยแก๊ง of ตรงนี้ใช่ปะอะ แต่ทีนี้เนี่ยขอบอกไว้นิดนึงว่าแก๊ง one of the ตรงนี้เนี่ยก็เคยออกข้อสอบมาแล้วเหมือนกันนะคะ one of the บางคนแบบอุ้ย one of the ตรงนี้มันเป็นแบบเติม s นี่นาพี่สร้อยแสดงว่ามันต้องเป็น plural หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่น้องอย่าไปถูกหลอกด้วยตัวคำนามที่มันแบบอยู่ใกล้ๆกับตัวช่องว่างตรงนี้นะคะ one of the จำไว้เลยอะจดสูตรไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดหนูเจอ one of the ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะเป็นแบบ plural noun อะไรก็ตามแต่ แต่สิ่งที่ตามมาหนูจะต้องตามด้วย singular verb เสมอ one of the แปลว่าอะไรจำง่ายๆมันคือแปลตรงตัวว่ามันคือ 1 ในบรรดา หนึ่งในบรรดาเพราะฉะนั้นหนึ่งในบรรดาบรรดาจะมีกี่คนไม่รู้แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งในบรรดาจะหลายอันหลาย aspect ก็ตามแต่มันมีแค่หนึ่งอันเท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเลยตอบเป็น singular verb ก็คือตอบ is ได้เลยข้อ C cat เห็นปะหรือหนูจำง่ายๆก็ได้นะคะ One of the members of Blackpink is Thai อย่างเงี้ยหนึ่งในบรรดาสมาชิก Blackpink เป็นคนไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคนหนึ่งคนคือใครอลิซ่าลิซ่าหนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นคนไทยใช่ปะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย one of the members of Blackpink is Thai เราจะใช้ verb ก็คือตัว is นั่นเองใช่ปะเป็น one of the หนึ่งในบรรดาอ่ะ get ปะอ่ะถ้าเกิดหนูจำสูตรนี้ได้ก็เอาไปใช้ในการทำข้อสอบได้เลยนะคะ get ปะอ่ะต่อมานะคะมาดูข้อที่ 7 กันดีกว่านะคะ ข้อที่7อ่ะถ้าเกิดสมมติใครมาทำถึงข้อนี้แล้วเนี่ยแล้วตอบถูกรัวๆเนี่ยแสดงว่าความหวังของเรามีแล้วนะคะ Standard English Conventions ของเรามีแนวโน้มว่าจะเก็บเต็มได้ไม่ยากนะคะอ่ะ pause ไว้ก่อนแล้วลองทำข้อนี้เองดูเลยค่ะ เราจะเห็นว่าจาก choice ตัดได้แล้วนะคะ อันนี้คือเป็น plural ใช่ปะอันนี้ singular อันนี้เป็น plural และอันนี้ก็เป็น plural นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตีต่างตอบเร็วๆ จะตอบเป็นข้อ B boy เนี่ยข้อสอบจริงๆมันออกอย่างเงี้ยน้อง แต่ว่าคือเราตัด choice ยังมีสตินิดนึงนะคะ เราต้องเช็คเผื่อแบบโจทย์มันลอกเราอะไรอย่างงี้ใช่ปะนะเกิดน้องไปเจอแบบพวก hard modules แบบพวกยากๆขึ้นมาอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นกว่านี้นะคะอ่ะเราก็มาดูก่อนว่าเราจะเจอตัวนี้เลยนี่เห็นไหม คอมมาหน้าคอมมาหลัง เพราะฉะนั้นพี่สร้อยบอกแล้วนะคะ แก๊ง punctuation ใช่ปะ prepo punctuation participle แล้วก็แบบพวก adjective clause relative clause พวกนี้มันคือส่วนขยาย เพราะฉะนั้นถามว่าจำเป็นไหม ก็ไม่จำเป็นตัดพรึบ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 ไปเลยนะคะ แล้วก็ตัดได้อีกนะคะ ตัดรัวๆเลยเจอ of ตรงนี้เนาะมันเป็น preposition เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็น preposition ปุ๊บเราก็จะนี่เลยตึ๊บตึ๊บตัดเข้าไปนะคะ เราก็จะเจอว่าน้อง subject ของเราคือ effectiveness นั่นเอง ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ subject ใช่ปะ subject ตรงนี้เป็น singular noun ค่ะ เพราะฉะนั้นตอบเป็นข้อ b boy ได้เลย ง่ายปะ เห็นปะง่ายเฟอร์นะคะรู้เทคนิคแล้วบางคนโจทย์ยาวมันเสียเวลาอ่านนะคะน้องๆค่ะน้องใช้เทคนิคอันนี้ แล้วเอาไปตัด choice แล้วก็ดูได้เลยว่าตัว subject คืออะไรเนาะต่อมานะคะมาดูข้อที่ 8 กันดีกว่านะคะ pause ไปก่อนแล้วลองฝึกทำเองโอเคสำหรับข้อนี้นะคะน้องๆค่ะก็ วิธีการเนี่ยอ่ะ อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของตัวข้อสอบประเภท subject and verb agreement เนี่ย คือตัวเนี้ยมันจะแบบ tricky เล็กน้อยนะคะน้องๆค่ะ หนูจะเจอ at ตรงนี้ใช่ว่าเป็น preposition อยู่นะคะ ถ้าเกิดตราบใดก็ตามแต่ที่มันเอาตัว preposition เอามาไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วมันเป็นแบบยาวแบบพรึบๆเป็นก้อนแบบเนี้ย อ่ะ บางคนบอกอุ๊ยประธานอยู่ไหนหาไม่เจอแบบนึกว่าตรงนี้เป็นประธานหรือเปล่า ไม่ใช่ จำไว้เลยถ้าเกิดประโยคขึ้นต้นด้วยตัว preposition เช่นแบบ in on at อะไรประมาณเนี้ย แล้วมันแบบอุ๊ยเราจะหาตัว subject ยังไงล่ะ จริงๆแล้วนะคะ subject ของเราเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้ อันเนี้ยคือ subject อ่ะ commitment คือ subject อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น พี่สบอกว่าบนโต๊ะมีปากกา เออบนโต๊ะเนี่ยมันมีปากกาวางอยู่ใช่ไหมพี่เซก็จะบอกว่า on the table is a pen ใช่ปะอ่ะ ยกตัวอย่างนะ on the table is a pen ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว subject อะไม่ใช่ on the table นะคะ sis ตรงนี้ค่ะ นี่เลย เห็นไหม เนี่ยเอาไม่ใช่ส่วนขยาย อ่ะ อันเนี้ยคือตัว subject ทั้งก้อนนี้เลย นี่ เห็นปะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จากโจทย์ข้อนี้เจอ at ปุ๊บ in on at อะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเกิดเป็น prepo อยู่ข้างหน้า แสดงว่าตัว subject เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ น้องจะซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้น subject ของเขาเนี่ยมันคือ singular นะ a commitment ดังนั้นหนูก็เลยตอบเป็นข้อ C cat ได้เลยนะคะ จริงๆ อันนี้ก็ choice elimination การตัด choice ได้เหมือนกัน อันนี้เป็น plural ใช่ปะอันนี้เป็น plural อันนี้เป็น singular แล้วอันนี้เป็น plural ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดตัด choice เร็วๆก็ตอบข้อ C ได้อยู่แล้วนะคะ เห็นปะไม่ยากนะน้องๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคลิปนี้พี่ก็คิดว่าน้องๆน่าจะได้เทคนิคนะ พี่จะสรุปให้ละกันสูตรในการทำข้อสอบประเภทตัว subject and verb agreement เนี่ยก็คือว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว มันคือความสัมพันธ์ระหว่างน้อง subject กับน้อง verb ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันต้องมาด้วยกันอะเช่น she ต้องใช้กับ is อย่างเงี้ยจะมา she are ก็บ่ได้ใช่ปะ they ต้องใช้กับ are จะมา they is อย่างเงี้ยก็บ่ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยน้อง subject กับน้อง verb อะคือน้องต้องไปด้วยกันเลย คือพอมันไปด้วยกันปุ๊บเนี่ยมันก็คือแบบ agreement ไงคือมันอยู่ร่วมกันได้ ดังนั้นน่ะประเด็นสำคัญคือหนูต้องหาตัว subject ให้เจอก่อน แล้วพอหนูเจอ subject แล้วเนี่ยมันอาจจะมีส่วนขยายอะไรทำให้เราไขว้เขวส่วนขยายพี่เซอร์ก็ให้สูตรไปแล้วใช่ปะมันคือแก๊ง preposition participle ใช่ไหมแก๊งแบบ punctuation แบบพวก comma เครื่องหมายต่างๆนะคะ หรือว่าแบบพวก relative clause แบบพวก which who whom whose that พวกเนี้ยเราสามารถตัดตัว modifier ไปไว้ก่อนได้นะคะ แล้วเราก็จะเจอว่าตัว subject อยู่ไม่ไกลจากเรานั่นเองนะคะ เราก็เลยตอบได้ว่าอ๋อ subject อยู่ตรงนี้นะ แล้ว verb อยู่ตรงนี้นะ หาให้มันมีความสัมพันธ์ไปด้วยกัน แล้วก็สามารถใช้สูตรตัด choice แบบนี้ได้นั่นเองนะคะ get ไหมโอเค ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะ รู้สึกว่าแบบโอ๊ยแบบ ตัวคลิปนี้เนี่ย get มากๆเลยนะก็อย่าลืมแบบว่ากดไลค์เป็นกำลังใจพี่สร้อยด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่สงสัยตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ และถ้าใครอยากอัพคะแนน SAT Verbal ให้ได้ตามเป้านะคะ หรือว่าอยากได้เทคนิคในการทำข้อสอบเนี่ยก็มาเรียนกับพี่สร้อยได้นะคะ ในคอร์สสดนั่นเองนะขอแนะนำคอร์สนิดนึงนะคะ คอร์สสดอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Ultimate SAT Verbal นะคะ ในคอร์สนี้เนี่ยก็จะมีทั้งติวในส่วนของเป็นเนื้อหานะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการตะลุยข้อสอบด้วยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของแบบพวกสูตรเทคนิคอันนี้จัดเต็ม เรียกว่า Ultimate SAT Verbal เนี่ยคือ full course ของพี่สร้อยเลยนะคะ ก็คือมีครบทุกส่วนครบทุก part นะคะ ไม่ว่าจะเป็น grammar reading vocabulary ต่างๆเนี่ย คือเรียกว่าทั้งแบบว่าโมดูลที่ยากกับโมดูลที่ง่ายเนี่ยก็คือรวบรวมไว้ให้น้องๆหมดเลยนะคะ น้องๆก็จะได้แบบว่าฝึกทำโจทย์ด้วยฝึกเทคนิคการทำข้อสอบด้วยนะคะ แล้วก็จะได้มีการแบบพวกเนื้อหาต่างๆเนี่ยเพื่อ aim high ในการที่ว่าจะพิชิต SAT Verbal 600 up ขึ้นไปด้วยกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครมีเวลาน้อยนะคะ แบบประเภท feeling ไฟลนก้นแล้วค่ะพี่สร้อยค่ะเหลืออีกไม่กี่วันก่อนสอบนะคะสำหรับในคอร์สสดเนี่ยพี่สร้อยก็จะเปิดด้วยกัน 2 คอร์สช่วงใกล้สอบก็คือจะเป็นคอร์ส SAT Verbal Score Booster ค่ะ อันนี้ feeling ประมาณแบบอยากได้เทคนิคสูตรเน้นสูตรในการทำข้อสอบเลย แบบหนูมีเวลาแบบอาจจะไม่ถึงแบบ 20-30 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ แต่หนูแบบอุ้ยหนูอยากแบบหนูอยากเร่งแล้วค่ะ หนูแบบเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันก่อนลงสนามสอบอย่างเงี้ย พี่สร้อยก็แนะนำเป็นคอร์สนี้เลยนะคะ ในคอร์สนี้เนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็นการสรุปสูตรต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการแบบว่าทำโจทย์ฝึกทำโจทย์ ฝึกทำข้อสอบต่างๆ ด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากแบบเน้นตะลุยโจทย์แบบ only อย่างเดียวเนี่ยก็แนะนำเป็นคอร์สโค้งสุดท้ายนะคะ ตะลุยโจทย์ในช่วงก่อนสอบเนาะตรงนี้พี่สร้อยก็จะเปิดเป็นรอบๆไปนะคะ ก็เช็ครอบสดได้ทาง Line @ครูสร้อยได้เลยนะคะ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยก็ประมาณว่าน้องใกล้สอบแล้วแหละนะคะ แล้วก็อยากได้แบบเน้นแบบแนวตะลุยโจทย์อันเนี้ยพี่สร้อยอาจจะแบบไม่ได้มาแบบปูพื้นฐานหรือว่าไม่ได้มาแบบว่าอันแน่นอนค่ะ subject and verb ต้องมอง subject ตรงนี้นะมอง verb ตรงนี้นะ คือเราจะไม่ได้แบบลง detail ละเอียดแบบขนาดนั้นแล้วอะแต่ว่าก็จะมีในส่วนที่เป็นแบบการตะลุยข้อสอบแบบว่าเน้นๆให้น้องๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อสอบเนี่ยอัปเดตทุกรอบเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคอร์สสดนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเราไม่ตรงกัน เวลาเราไม่ตรงกันน้องๆอย่าเพิ่งแบบอุยตายละทำยังไงดีนะคะ ถ้าเวลาเราไม่ตรงกันนะคะพี่สร้อยก็จะมีในส่วนที่เป็นตัวคอร์สวิดีโอมาให้น้องๆนั่นเองนะคะสำหรับคอร์สวิดีโอเนี่ยคอร์สแรกเลยก็คือจะเป็นคอร์ส Unlock Digital SAT นะคะ ในคอร์สนี้เนี่ยก็ feeling ประมาณแบบน้องๆที่อยากแบบได้พื้นฐานนะคะอยากมีพื้นฐานที่แบบแม่นนะคะ หรือว่าอยากได้ในส่วนของการที่ว่าเฮ้ยแบบหนูอ่อนเรื่องเนี้ยหนูแบบว่าหนูค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแบบพื้นเท่าไหร่นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบพอมีพื้นมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ตัวเองยังไม่แม่นอยู่เงี้ยก็ มาเรียนกันได้นะคะ ในกรณีที่ว่าแบบเอ้ยสมมติว่าเราเวลาไม่ตรงกันกับคอร์สสดอย่างเงี้ยก็ในคอร์สวิดีโอเนี่ยคือสะดวกมากๆเลยเพราะว่าสามารถเรียนที่ไหนเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ จะมีพี่สร้อยเนี่ยที่คอยตอบคำถามน้องๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติน้องๆเรียนแล้วเป็นคอร์สวิดีโอแล้วแบบสงสัยตรงไหนเนี่ยน้องๆก็สามารถทักมาสอบถามพี่สร้อยได้ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอ่านอย่างเงี้ยตัวเอา Unlock Digital SAT เนี่ยคือคุ้มมากๆเลยนะน้อง คือแบบมันรวมทุกๆอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็มีฟรีชีตสรุปศัพท์ที่ออกข้อสอบบ่อยด้วยอัปเดตให้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องแบบมีเวลาน้อย น้องแบบพี่ค่ะแบบไฟลนก้นอีกแล้ว ไฟลนก้นอีกแล้ว แล้วก็แบบใกล้สอบแล้วนะคะ พี่สร้อยก็แนะนำเป็นคอร์สอันนี้ดีกว่านะคะ จะเป็น Digital SAT Express อันนี้เนี่ยคือจำนวนชั่วโมงเนี่ยมันจะน้อยกว่า เพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้สอบเนี่ย ในกรณีที่เป็นตัวคอร์สวิดีโอหนูไม่สามารถมาลงคอร์สตะลุยโจทย์แบบสดกับพี่สร้อยได้นะคะ หรือว่าไม่สามารถลงเป็นแบบพวก SAT ตัว Score Booster ได้เนี่ยที่เป็นคอร์สสดเนี่ย หนูก็ลงเป็นคอร์สนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะแบบเน้นการตะลุยโจทย์ตะลุยข้อสอบเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของตัววิดีโอนะ ก็จะเป็น Digital SAT Express เป็นคอร์สนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากอัพคะแนนหรือว่าอยากได้ความมั่นใจนะคะ อยากได้เทคนิคในการทำข้อสอบเนี่ย เราก็มาตั้งใจไปด้วยกันนะคะ สู้ๆไปด้วยกัน แล้วก็จะได้สอบผ่านไปด้วยกันนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่สงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถทักมาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ทางช่องทางดังต่อไปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่สร้อยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย